เอามาไก่มาไก่ปานนี้ก็มีพวงมาลัยอยู่ติ
แม่นหยังล่ะนี่
เอาไปเถ่า
เอา ก็มีละเนาะ
ติ
หมู่เจ้าพากันขึ้นมาหยังล่ะบัดนี้แม่ใหญ่
เอา ก็จะร้องตะมุโตติลา
ฮะ
มุตูบ่มีปากติ
ผู้เฒ่าก็ร้องเพลงเปลี่ยนอยู่บ่
เอา
สิมีผู้เบิ่งอยู่บ่ล่ะฮึ
ก็พู ดเฒ่าละร้องก้อนนั่น
แม่นบ่
เออ
ผู้เฒ่าก็มีหีเนาะ
โอ้ย
มันก็มีวัตถุคนนั่นล่ะ
ไล่สดได้นี่
หีกะหีกะหีเหี่ยวคือปากสร้างนี่
บ่
เอะ <laughs> ตะกี้เดียดเถอะเอาตักท้ายพี่น้องสักก่อนสลูม
<laughs> เนี่ยแม่หยังสลุ่มบัด
เอา ก็บอกว่าสวัสดีไปจังสัน
เออภาษาหยัง
ผัวกูไปอยู่อิสราเอลกูโทรหาผัวกูยังไงกูว่าตาสลุม
ฮะ
โอ้
มันเป็นภาษาคำว่าสวัสดี
ไปจังไหนเท่ามันคือผักอีหุ่มบอ มาขอไปแกงเจ๊ป่านี่
<laughs> มันคนละแนว
บอก
สวัสดีว่ามัน
โอ้ตี
ว่าแม่นอันพักอีหุ่มแนวนั้นแล้วพี่น้องทางไล่สดเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้คอนเสิร์ตไฟใหม่เกซี
เออ เฮ้ย
โอ้ย
ร่วมสร้างบ้าน
ฮะ
คือว่าจังสันเท่า
ร่วมใจสร้างบ้านใหม่ให้เจ๊สี
เออ
สร้างบ้านใหม่
มันสิมาไฟ
จ้า
เฮ็ดพระศาสตร์เพิงคือเอาอย่างล่ะบ้านใหม่เฮ็ดเอาพระศาสตร์เพิงคือแบบอิฐ
โมเมนแนวนั้น
ฮะ
เอาแบบอิฐบอกคือแบบพระศาสตร์เพิง เอาเก้าอี้ได้สมัยสมัยเขาเก้าอี้ชี้โตสารกัน
โมเมนคนตาย
เอาบ้านใหม่เนาะ
บอก บัดเขาโทรหาข่อยเขาคือว่าไปเก็บดูกไม่ใช่ซีว่าสัน เลยเอาถุงมาใส่ว่าสิไปแกงใส่กับอันผักกาดดอกสันดิ
มันยั่งอยู่ติ
นี่ฮะ มันเป็นดูกมันดูกหมูเนาะอีนี่ก็บอกไปที่ตัว
เออ มือ อื่นเจซีขอเชิญรวมทุกคนร่วมงานหงายผ้าเข่า
เออ
นี่
เออ
เอาเขาไปทำแม่มายืนแซงแซงอยู่นี่มันร้องแล้วไหม เปิดกระจังมาเปิดเขาไปสักวัน
เออ เราจะเปิดตัวลูก
ไปไปไป
มื่อนี้เราเอาลูกมานำ
ญาติตะคนมาหูจัก
แล้วเอาลูกมานำว่าฉัน
เมื่อนี้เอาลูกมานำสิมาเปิดตัวลูก
ซุ่มหมอลำไทยขั้วนี่
โอ้ยแล้วเฒ่าแล้วแล้วก็มีลูกเป็นธรรมดานะยาย
เอา
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวสิบอกลูกนี่เป็นพี่น้องเป็นไทยร้อยเอ็ดเด้อลูกหลานไทยร้อยเอ็ดเด้อสิบอก
เออ
ลูกเจ้า
แมน
โอ้ผัวเจ้าผู้นึงก็อยู่พี่เนาะ
เจ้ากระชอกไงเขาข้างนอกใหญ่เอ้ย อยู่จังหวัดใดก็โอ้ย่อมเพื่อใด
เอา ก็อยู่อำเภอเมืองนี่ล่ะ
เปิดก็จังเปิดให้นักดนตรีเขาเศร้าไม่แห้งหำเขาเนี่ย บักมือกอง
ได้กินเขาซะไปพูดนักดนตรี
มือกองแอบแบหำบาดบ่ได้เลยมันตีอะไร
เออ น่าเห็นบอ แจกเข่ากล้อง
อากินหลามีโอกาสกินน้ำนี่แหละเจ้านั้นกูประท้วงแท่นซัวเบิร์ดแหละจังน้อยนี่
เออ
ซุ่มใดมาเด็กๆกูประท้วงแท่นซัวเบิร์ดทีมกล้องมื่อนั้นโอ้หลายผู้หลายคน โอ้ยกูอยากยางหาเอามองได้มา
เอาเดี๋ยวก่อนสิไปนามาหลังสิอันเชิญโยมมาลากซากศพขึ้นสู่กองฟ้อน
เตี้ย
บ่ยาย
หอดไป
เออ
หอดเวลาบ่าย 3นะบ่ยาย
หอดเวลาแล้ว
อันภา
เอามาฉัน
พวายนั้นย่านคนบ่ท่านหือย่านซุ่มหมูบ่มา
จักวันพาทิเบตลูกนั่น
<laughs>
จาก
อีเป็ดมึงไงเนาะ
ที่
อีหยัง
ก็คือทอดเจ้าคือทอดเจ้า
จะมาใกล้กูไหลมูเสียโลกนี่
เอาเสียโลกเดียวไหน
จักแหละว่าเป็นบอกกับเป็นฮาแหละมุยฮานี่
ว่าไปทีบทัวเป็นกับเป็นตะเถาเอ็นนี่แหละ คอยว่าเป็นก็เศร้าแล้ว
โอ้ยขอบคุณขอบคุณทีมงานเสียงอีสานค่ะเมื่อเราไปเสียงอีสานนี่
บอประท่านในเบิร์ด
แล้ว มารถบัสหนึ่งผุนเนาะ
แม่มึงบ่ได้มามามาลามา
เอาผู้น่ะพูดสิมากินท่านก็มีได้แม่
ขั้นเจ้าท่านขั้นเจ้าตายไปแล้ว วิญญาณเจ้าประโยชน์ใส่สีเอ้
สุมานัดกันใส่เสือดำคือจังสิไปบ้างดอกไม้
พูดจักรพันธ์บิวพรประภาพความทีมงานเถียงหน้าเรา
ซ่านเรา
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 ซ่านเราเขาถือซ่องมากกะจิแมนซ่องเป่าละสีเอ้ย
ซ่องของเงิน
โอจีของเงิน มาเอาสันมาเอา
ช่องป้าป้าว่าฉัน
ขั้นท่านไหนซีแล้วต่อไปแมันเท่าดีดเด้อ
ว่าท่านได้ใกล้ดอกไอ้ข่อยว่า
เฮ็ดหยังเอามาหยัง
ฮะ
เบ้าหัวหน้าเบ้า
อันนี้เป็นทีมงานของ สั้นเรานะครับ มารวม มารวมสมทบทุนอีเมเฮ้ามือนี้
จ้าจ้าจ้าเอากับเป็นการเป็นงานอย่าให้ยี่ห้านี่ก็ได้เข้าถึง
เขาท่านอะให้อยู่
กูท่านไหนหายกูหาว
อันนี้นะครับจากตัวแทนของทีมงานขอบคุณสั้นเหล่าเด้อแม่เด้อ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้ไล่ก่อน
ครับ
อันนี้บ้าน JKP Official JKP Mansion บ้านเติมฝัน บ้านครูนราบูธบ้านจิ้มฮักบ้านสวน บ้านฮักสาวบ้านสวนนะครับบ้านแฟนคลับ แล้วก็บ้านแม่ทีมงานแม่ป่านะครับอันนี้คือมอบจากใจแล้วก็ทีมงานสั้นเหล่าสุภุทุกคนมามอบให้ยี่แม่ นั่นละแม่เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ลูกไส้ทุกคนก็แล้วกันนะครับพี่น้องค่ะอยู่เคียงข้างทีมงานเราตลอดไปเด้ออย่าถิ่มอย่าป่าเด้อ
เอาละเอา มามอบให้แม่เอา
ของผู้ใดแน่ลูกบอกแม่
อันนี้ บ้านฮักบิวกับบ้านแก้มชานมนะคะร่วมเงินกันให้ป้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณบ้านฮักบิวนะคะ
มอบวันนี้แล้วเราค่อยมากู้วันหลัง
อย่าบอกไอ้เปียไอ้เปียให้เร็วๆดิ
อันนี้บ้านฮักไอเป้ฮัมแบงค่ะซองงานแต่งพร้อม
เดี๋ยว ผู้ใดตกหลุมมึงอีก
อุ้ย
น่าจะ
บาปลูกคอยแท้
นี่ดีเด้
เอาขอบคุณ FC บ้านลูกไส้ทุกบ้านทุกหลังก็แล้วกันนะคะขอบคุณทีมงานสั้นเราวันทั้งสิ้นค่ะ
เอาถ่ายรูปแม่ละ
ขอบคุณทีมงาน
เป็นทีละทึกจังน้อย
ลุกขึ้นมายืน
ถ่ายรูปไป
เอาช่วงนี้พี่น้องชักภาพแล้วก็ทอดผ้าบางสกุลเด้อ
รูปนี้จะมีค่าเมื่อตอนที่เกซี่ไปแล้ว สาธุเด้อทายติดนะเด้อ
จุดถูกไปนอ
บอกบาปเราเสยสู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับจากใจทีมงานสั้นเราเด้ออีแม่เด้อ
ขอบคุณทีมงานสั้นเรา
สู้ๆแม่
จ้า
โชว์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 เท่าเอ้ย
ไปแล้ว
มาหลายผู้หลายคนมามื้อนี้พา
อย่าง
ใครได้ยินว่าเจจีเราลองเพลงม่วนๆขออยากให้เราลองเพลงเบิ่ง
เอาตอนนี้เลยสิ
เอาตอนนี้เลยแต่ว่าให้ลองใส่ดนตรีเสียงอีสานเด้ นี่เดี๋ยวข่อยเอาผัวข่อยออกมาเล่นเจ้าลองเพลง
ไป
มาเท่ามาไม่ใช่ละผัวกูใช่ละ
ผู้ใดอีก
ผู้ใด
ผัวข่อยนี่แล้ว
เอาขวดนักตีมาน้ำติดแล้วนี่
นักดนตรีมือหนึงผู้แล้วต้องข่อย
เลือดโตนเขาแน่นั่นน่ะร่วมมีดแบนนั่นเขาไง
บ่แม่นร่วมมิตรแบนถ้าว่ามิตร
ขอโทษละ
ใส่ออกมาออกมา
ร่วมมิตร
เขาก็ไม่ได้กินลูกกูกันเลยเบาหวานเลยสิชอด
นางกินตะกอนมีช่วงนี้แหละเจ้าน้อยแม่ผัดช่วงแท่นชูเพิดมาชูบ่ได้กินเขา
กินเขาซะก่อน
มันก็มักย่องโพดไล่แตดแม่มันยังแต่หาบงแรงพุ่น
เนี่ยเปิดตัวผัวข่อยก่อน
ปาดคือถือเสกมาแท้
แสก ปัดอาจารย์เสนหลงตัวนี้
หลงซื่อๆบนเสือหลง กูบอกว่าขืนห้าเนี่ยถอดปีกออกแกมา
บ่แม่น
ของแท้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 
ผมที่นั่น ผมที่ มันคือคนหมาไม่ได้ซักแค่เทียแท้
ผมจะไหนคนบักตุน
หาแต่เปรียบเทียบนั่นนี่ก็ได้
สี่ไปนั่งเฝ้าพ่อตั้งแต่อยุ่โรงเรียนปอใดลูก
ตอนนั้นอยู่ป.3ครับ
ไปนั่งเฝ้าปานนั้นกับพ่อจักเขาขืนห้าน้ำจะว่าเขาไปอยู่เสียงอีสานกูสนน้ำหนาได้ปะ
กูอยากได้อยู่มันหนีไปก่อน
มันไปนะพอใหญ่มันดี
อยู่ป.3เรียนอยู่
ตุ้ยตอนนี้ที่ป.3
บ่ครับ
ตอนนั้น
ตะกี้
ตอนนั้นแม่
ไปหาพอดีอยู่บ้านหัวดงบ้านหัวดงโรงเรียนไอ้วัดบ้านหัวดงอำเภอนาดูนซะก่อนเจ้าของเรียนพระธาตุนาดูนครับผมไปเฝ้าไปขอขึ้นร่องนะครับผมไปนั่งเฝ้าเงางกเงางอกพ่อเด็ดหากาแฟหานี่มาลูบหน้าเอา
ตัวกูเงืด
เงืด
หยัง
กูเลยเงืดปักลงนี่
เงืดหยัง
เจ้าจะได้ยุ่ยโดนแท้ไอ้
มันไม่ได้เบิดโชว์
ถือว่าเราเปลี่ยนปูสนีย
โอ้ยมึงอย่าบอกไปไกลปะนั่น ห้วย
นี่แหละ
ว่าเป็นศิลาแรงนี่นี่ ขึ้นไปได้ยังไง
บอกปันหิน
เขาเอิ้นอีหยังกันนี่
สิ
เสก เสก
แนวเป่าลัดปีขึ้นตัวนี้
เฮ้ยเป่าให้เป่าให้พอได้
ในหนังโป้น่ะติ
เอาอีหลีเจ้าลองเลยเอ็ดโอ้ ที่จะลองเลย
แค่ไหนกูก็ไม่เคยลองใส่อันนี้
เอาลองใส่
เพลงนี่เพลงนี่เท่าเพลงซุ่มเพิ่นอัดแล้วตายเลยนั่น
เพลงไผ่
พื้นเมืองอีสานน่ะแม่ บ่เดี๋ยวตายเลย
เบิดล่มดิ เพลงนั่นแม่สมศรีน่ะแม่ให้เจซี
ใส่เสียงอะไรใจขาด
แต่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 น่ะแม่
กูจะลองถือว่านี่
แต่ว่าแช็คว่องข่อยพูดได้ยินน่ะเป็นรอยบ่ได้ทุ่มร้องขึ้น
เอียงก่อ
ร้องขึ้นสิเป็นรอยทันทีเลย
บ่เคยได้ยินเป็น
บ่เสียเจ้าร้องเบิ่งโลดเอาร้องสมศรี ทุ่งนาแดน
เฮ้ย คิ้วไม่ไงซี
เอาคนละเพียงติ
ให้เขาร้อง
กูคือร้องอิหยังกูฝึกมาหัน เอา
เอาไหมไอ้เอาไหม
เอาหอดคิ้ว
ลัดเลยบ่
ข่าวข่าวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดี โอซีเดี๋ยว
เริ่มต้นคือดีอยู่
ก็ปล่อยหานตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยก่อน
เจ้าคือมาลองเขาแซกเขา
ทีมดนตรีมีเครื่องเป่าแบบนี้ไหม
เออ
มีไหมวันนี้มีเครื่องเป่าไหม เป่าเหมือนกันนี่ไหม
แซกอย่างคือไม่จะแตบตั้งสั่น
เจ้าลองมาถึงได้เต่าซี่เดี๋ยวนี้
คือเป็ดหิวคือเป็ดคือห่านหิวเงี้ย
เขาลองแบบแก้แค้นแล้ว
เอาไหมเอาไหมกัน
เอาไหมเอาไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเหรียญไหมเปลี่ยนเหรียญ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเต่าซี่เอาไหมโอ้มวนอยู่เถ่ามวนอยู่
เออเออ
เพลงนี้ละคือเจ้าเจอเพลงได้ก็ได้
ข่าวข่าวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดี โอสีน้องมาขายโอ๊ย
มัน
มึงเอาลิ้นหมาที่มาเป่าบักปอบมึง
มันอยู่บ่อข้อสอ
พอมาถึงได้หลงเจ้าน่ะ มันต้องว่าข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามแตด นึกว่าได้มีแตดโอ้สีน้องไปขายแตดพ่อแม่อยู่แตดส่งพี่มาตามหาจนแตดมาพบสภาพทุนแตดขายตัวมั่วแตดแตดแตด
เศร้าเนี่ย
ตามโน้ต
จะเพียงอีหยังแต่ไตงมๆอยู่
จะกินหมกจักเงาะหมกที่แซ่บเนาะ
มก
เตี๋ย ใส่บักพริกผงหลายๆเนาะก็สิสมโอ๊ย
เอาซิ่งไปใส่เอา
แต่แซ่บให้ใส่บัก
เอาอีกบ่แจมือบ่
ไอ้จักหน่อยกันนะหำ
เอาอย่างน้อยนั่นเห็นว่าเราติดใจด้วยนี่ เอาเออข่าวข่าวยังให้มาสองสามแตดนะ
เอา
อ๋อให้เขาลองก่อน
แตดเดียว
มึงอยากพยุนพญายมึงบ่
อันแตกใหญ่ปะนี่นี่หีปะนิ่นเลยนี่
โอ้ยเนาะ
หาแต่แนวเปรียบ
เศร้ากินแมนกับปลานิน แตดไง
โอ้ยเศร้าเศร้าเอาเรื่องแตด
กูเป็นกุยกุย
เอ้ยกูไปกุยกุยพะนะเว้ย
มากหลาย
ป้าแมนบักเสียวขาวค่อยแข็งและสิ ป้าแมนบักเสียวขาวค่อยแข็งหรอบ่
บักไก่เสียขาวนี่
เออ
ผู้ไหนขาว
ยัง ถึงเจ้าที่พี่ขอโทษ
มึงเล่น
สปอพอยืนตรงมาได้แล้วเนาะ
เขาเล่นความ
เอาไหมมันได้เร็ว
เอาไหมสมศรีสุดท้ายวะเนี่ยมา
คราวข่าวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดี โอ้สีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มาตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทุนหัวขายตัวมัวชายในบ้าน
จบแล้วครับสดๆเลยเจซี่แน่
เป็นศิลปินหมอลำที่เล่นดนตรีได้ทุกชิ้นคือลูกไส้นะครับหลง
ว่าเล่นแตดนตรี
ตีกลอง
เล่นฮอดหำ
ที่
น้องเมียมันนั่นเล่นดี
เล่นดนตรีได้หมดอีหลีไอ้หลงเล่น
เมียบ่เล่นหำให้แม่ไปเล่นซอยบ่หลง แม่นัด
แม่จะช่วยตี
เออแม่จะช่วย
นั่นแล้วไปว่าแล้วเจ้าสิลงม่นคณะข่อยตัว
เออ
ยังบ่มีซ้ำนี่
เอามีอีกดิ
ลูกเล็กเด็กแดงข่อยขอดมากะปิ
โอ้
งัดจะมีปีติพี่
ว่าหันรุ่นไง
บ่
รุ่นเก๋ากึก
รุ่นเถาวางสิรถเนี่ย
เออบอกเขาบอกให้เกียรติเพิ่น
รุ่นนั่นรุ่นแผ่นซีดีเดี๋ยวนี้เขาแผ่นซีดีไปหอยท้ายค่อยเล็กเบิดแล้ว
ไม่ใช่วีแหม
ฮะ
ไม่ใช่วีแหม
อันนั้นเกิดก้อนเชียงปันไฟเสียงอีสานไปด้วยนะ
ใครเป็นรุ่นใครเป็นเจ้าหนึ่งเขาคอยสิว่าเป็นรถตายแล้วดิ
ว่าแบบเยอะอยู่เลย
เอาอีหลีแต่เราลองเพลงกูกับประกันปะโกตีพุ่นนะ
ตี
เพียงอย่างเขาเพียงอย่าง
เพลงขี้หีสวดแต่ร้อง
แต๋วแต๋วจ๋า
เอาจะมาดูแต๋วดู
แต๋วจ๋า
แต๋วจ๋า
ฝนที่ตกลูกฝนที่ตก
ยิ้มมาตั้งแต่
เขาก็เป็นจากพนักเวลา
จาก ฝนฟ้าไม่อำนวยโลกไม่ช่วย บักแป๊ด เขาเป็นการเป็นงานมึงก็ไม่กูเลยตก
ตีจ๋าอันนั้นมันจากบ้านหน้าด้วยริก
ด้วยรัก
เออรัก
โอ้ย
เดี๋ยวสู้เอาถือกันก็นักดนตรีป่ะนี่
เนี่ยก่อน
ว่าถือกันไปว่าหันเพลงอย่างเล่นจังใดแบบใด
เขาบอกให้เล่นตีจ๋ามึงเล่นแม่มึงอย่างเพลงนี้
บ่ได้ยินว่าตีจ๋าได้ยินว่าฝนตก
แถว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 นั่นละคือต้องละ ชื่อไว้ป่ะนี่บอกแม่มึงนำ
อันนั้นมันสติงเท่านั้น
ผลงานเพลงตี๋จ๋าย้อนอดีตน้องแกละสุพิตา
ศิลปินทุกสาขาพาให้
เล่นให้เขา แล้วเขาติเครียด
ดนตรีฉบับใหม่ ชวมิตรแปล
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวโจดจ้าเอาล่ะกูบ่ลองแล้ว